สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ พอดีมาถึงวัดมีที่ปล่อยปลาค่ะ ตามหาพอดี อันนี้เป็นปลาไหล
อุ้ยหัว
สาวเอิร์ธบางนากลัวปลาไหลค่ะ
เองไม่ทำเองถือเองมันจะได้
เห็นไหมเนี่ย มันชอบเอาหัวขึ้นมาแบบเนี้ย
ห่วงครูมันอยู่สูงอยู่คำว่าห่วงครูเข้าใจไหมห่วงครู
ไม่ไม่พี่ทอมหนูทำใจไม่ได้หนูพูดจริงๆ
ดู จ๊แอมยังถือได้เลย
เออแล้วถือไปเห็นว่าเขาถือได้เห็นไหม
เออจ๊แอมยังถือได้เลยนี่
มันไม่เป็นไรหรอก
ไกล
บัว
เอา
ขอลองแล้วใช่ไหมควายเนี่ย
เอาอยากปล่อยก็ต้อง
เร็วเร็ว
ไปพี่ทำบุญร่วมกันเนี่ยไป
ไปโอเค นี่แต่
มันมันบอบ่ได้บุญดอกมันบ่ขึ้นมาดอกเออถือเอา
แต่แต่ตัวนี้มันไอ้นี่แล้วนะพี่ต๊อบ
เออให้เขาถือเอาเขาไปทำบุญเขาถือเอา
ถือเอา
ไม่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 
เอา
มันสิเอิ้นมาทำบุญเออ
เออ
ถือเห็นไหม
ดู จ๊แอมยังออกมาสอง
บอแม่นนี่กล้อง
เออ
พี่จากกูเด้อดู
เอาเสียไปปล่อย
เออเอาวางลงพื้นให้เขาถือเอา
ขอร้องเนี่ย
พี่ระวังกับครู
อืม
ห้ามแกล้งนะ
เออ เออคันทีมคันทีคันทีมคู่นี่ถือว่าบ่ได้บุญเนี่ยนะมึงดูมาทำบุญแต่แต่ดูท่าถือ
ไม่ใช่คือแบบ
เออ
เร็วๆปล่อยเราไป
ตาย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 
ดูสิมันจะเป็นฟิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
บ่คันบ่เห็นกล้องก็บ่ทำดอกบุญนั่นแต่เก่าไป
ไม่ใช่แบบนั้น
ไปปล่อยแตะโคอลีโอโคนะสร้างไปซั่น
ปล่อยโคบ่
เออ
นี่ไงนี่ไงเจ๊
ไปยังไกลจะจ้อยนี่ไหมหันมาทางนี้เออคนถือกล้องสิได้อยู่ในห่มสิได้ไหม
นี่ลงไปก่อนเลย
อืมอืม
ไอโซมาแม่มาเททางให้คอย
เอาเธอกับเทเลย
เอาเทเอง
ไม่ใช
บ้าจิ
่
ทำบุญแล้วก็ต้องทำเองทุกอย่างตัว
ลูกขอละนายนะเว้ยนายยูทูบเบอร์ช่องไหนเนี่ยไม่
อ่าเอาสำรวมนะจ๊ะ
บอกบอกน้องน้ำแน่
เออ
จ้า
บอก
จอย
พ่อ
น้องน้ำ
คือผมมาปล่อยทั้งพี่
สวดมนต์
อ๋อจะสวดมนต์
เมียนจะทำไรสมาธิเด้อ
อืม
ลองคาถาก่อน
อ่านท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเด้อ
เป็นแต่มึง
โจโจว่าขอแผ่บุญกุศลไปหาทุกคนเด้อ
เออ ให้เศร้าเจ็บเศร้าปวด สุขภาพแข็งแรงตัว
งานทำอะไรก็ปัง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 ปุริเย่เอ้ยเอ้ยอุ้ยอะบอข่อยบ่ได้รังเกียจเด้แต่ว่าข่อยญาติข่อยญาติน้องแบบข่อยญาติข่อยเห็นว่าได้อีหลี
เอาบ่ต้องเฮ็ดเองเอาบ่ย้อนครูลงไปเลยเออนั่นล่ะ
เอ็นลงมาโลด
เออจักหน่อยคนที่ตกน้ำอ่ะ
เออ
ลงไปอีกพักหนึ่งอะไรเนี่ยยังมันไห้ก็ไอเฮ็ดไห้ไร
เออ
เคยเฮ็ดเองไหมยกคืน
กราบลงครั้งที่หนึ่ง
เอ็นมาโลดเอ็นมาโลด
เนี่ยมันไม่รู้
เอ้ยก็นั่นนะเออนั่นละเทลงไป
นั่นดิ
เออนั่นล่ะ
เออเอา
อุ้ย
นั่นน้องกำลังเออน้องกำลัง
มันกำลังฟื้น
เออกำลังตื่น
น้องโอเคบอเนี่ย
โอเค
อุ้ยอายข่อยว่าน้องโบโอเคด้วยน่ะ
โอเคอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิมุดลงไป
ก็อยู่หันแต่ว่าโดนปานใดเนาะ
เอาซุ้มเธอก็ไม่ไปนะเนี่ย
งงงงงง
แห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 
เขากำลังเปลี่ยนน้ำอยู่
แหแห
เปลี่ยนน้ำอยู่เป็นซั่นล่ะกัน
เอ๊ะแต่ว่าปลาดุกไปแล้ว
ไหนเห็นบ่น่ะเห็นบ่เขาล่มหมอเห็นบ่ก็ไปล่ะเดี๋ยวเขาก็ไปล่มหมอ
เออมันมันกำลังเปลี่ยนน้ำอยู่
ไปได้ไปได้ไปได้
อืม ไหนเห็นบ่น่ะเขาปล่อยหลอดเห็นบ่ก็ไปล่ะเห็นบ่น่ะ
สู้ๆนะ
เด้ปลาดุกหน่อยกำลังโยนไปอยู่นั่น
แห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 
ค่ะค่ะ อย่างขอแพ้ว่าวาดเหรอ
แหแห แหแห
เอา อันแสดงว่าเพิ่นล้อมไว้เขตพระราชทานบ่เนี่ย
แน่นแน่นครับแน่น
คันออกไปจากหันก็เสียโจร
น่ะเห็นบ่มาไปแล้ว
อุ้ยไปแล้ว
บอกน้องให้ที่ล่ะ
มันเปลี่ยนน้ำไปซื่อ
เด้อ
อย่าให้เขาจะจับอีกนะ
เออ
อย่าให้เขาจับอีกนะ
เอาปืนสิได้ปล่อยติ
จับตัวอื่น
เฮ้
จับตัวยังไม่ค่อยเลยจับเอา จ๊แอมเราไปปล่อยใส่
เอาไปปล่อยทางพุ่นแล้ว
เพิ่นในอธิษฐานอยู่
อืม ไปอธิษฐานนำกันนั่นไป
ต้องคาถา
ไปสวนเพื่อนไปสวน
ไปบอกให้ จ๊แอมปังๆนำแหน่
เพิ่นโอ้ยลืมตำแจวมาไหม
แดงกินกับบักเดือ
เรื่อง
มาหาหมอมันบ่เป็นบักเดือ กินลงไปบางในพอบ่ซักแงกๆโลดนั่นน่ะ
แจกโก้ครับ
จ๊แอมเพิ่นมีคาถาของเพิ่น
ตามไปนี่
สาวเอิ้นขนาดบ่ได้ไปสักกันนำหลวงพ่อนั่นยังก็ยังขายรถดีปานนี้เนาะ
น้ำหลวงพลอยอย่าง
เอ้าอยู่อั่นนั่นเด้ไอ้พิษณุโลกเด้
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
เออ ขนาดไม่ได้สักอะไรก็ยังปังๆอยู่เนาะอืม
สาธุสาธุสาธุเด้
อืม
อ
ลำลำถวายลำถวาย เออโอ้ยตายแล้วเป็น มันเป็นจะได้บุญบ่เนาะงานนี้เนาะ
เออเอาไอ้ไอ้ไอ้สิซื้อรถไหมให้
เออ
มามาไอ้ได้รถแล้วมามาน้องหนามาไอ้สิพาไอ้ได้รถแล้วไอ้ไปว่ามีก้อนไอ้จองรถไว้
ไปซื้อ ไปซื้อเออ จองรถไว้
เออให้น้องผู้เดียวนะ
เออ
อืมไอ้มีหลานผู้เดียวก็ซื้อ
เส เออ
อ๋อ
ให้
จองรถไว้ท่า
เออนะ
เออสิอยู่ทางหน้าหรืออยู่ทางหลังนี่
นางลานั่งหลังนางลาเป็นคนขับอยู่ข้างหน้าไอ้เป็นคนนั่ง
คือว่า
เออ
เออ
ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สิให้เพิ่นออกนั่นนึงเออนางลาเขาแทนเพิ่นเด้อ
เออ เขาแทนเพิ่น
เออเดี๋ยวไอ้สิเป็นคนขับ
คือประมาณว่าซื้อรถให้ข่อยเด้ให้เพิ่นออกนะ
เออ
แล้วให้ข่อยเข้าไป
เออ
เออ
อยู่
เออเขาไปแทเขาไปเทียมแทน
ไอ้ ไอ้สิเป็นคนขับน้องขับบ่เป็น
เออ ไปเทียม
น้องเขาเด้อไอ้สิเป็นคนขับ
เขาไปเทียม
คือบอคือบอคือ
คือ เขาไปเทียมเลยนั่นล่ะเขาไปเทียม
คือว่า
อย่าง
เขาไปเทียมแทนอันนั้นล่ะ
ซื้อรถให้หลาน
แต่ขนาดปกติหนูยังไม่ได้เข้าสิงนะ ผู้ชายก็หลอกให้กินหญ้าตลอดเลยพี่
เกิด
จริง
จบ
จบ
ผู้ชายก็หลอกให้กินหญ้าตลอดเลย
เหมือนกันเลย
โอ้เย็นดีขนาด
สาวบางหน้าข่อย
เอาแม่ออน
เอ้า
ทำบุญร่วมกันที่คู่ทางไปซะแม่
เอาไปขึ้น
เอาเพิ่นไม่ได้ให้คู่แล้วหมดเขาจะไปน้ำรถ
ไป เอาไปขึ้นท่านนี่
แต่สิทุกข์ยากของฮอดคู่เขาเจ้าสิพี่ป้าเมื่อบ้าน
เออ
วัดบอกวัดไม่สงบแล้วนะพวกเธอมาวัดบอกอุ้ยเป็นเย็นๆหลังอยู่นะเจ๊ขวดน้ำให้หนูหรือเปล่าเมื่อกี้เป็นเย็นๆหลังแม้ว่ามันเจ๊แอมแล้วขวดน้ำไม่คอยบอก
เออ บอกคันว่าอยากได้บุญต้องลงไปน้ำป่าเลย
พวงเหลียวหลัง
กวางเลี้ยหลังเลี้ยเรียกว่ามันเหลียว
บ่เอาเพิ่นบ่ให้อีที่บ่พูดนี่
บ้าจะไปทุกข์เนี่ยเขายังเป็นของเขาทุกข์เขาเจ้า
ป๊าดเข้าวัดนี่รู้สึกดีบ่นี่รู้สึกเย็นขึ้นบ่
แต่ยังว่าว่ามันเราขวดน้ำไม่ข่อยบอกข่อยเป็นเย็นๆหลังวับๆนะอีหลีเด้อแล้วเราขวดน้ำหาข่อยบอก
ร่างกายน่ะ เออ บ่แม่นรู้สึกดีขึ้นบ่
ขอบคุณหลายเด้อ เจ๊แอม
โดนๆได้เฮ็ดบุญนี่
รู้สึกดีอะทำเอาทำไมเขาไปสักอะไรเหรออยากรู้เขาไปสักอะไร
เอาถามบ่ตัวถึงรถไหมสักเสริมดวงเสริมโชคให้มีโชค ขายรถดีๆปังๆลองไปสักบางทีล่ะนั่นน่ะอยู่ในมือเขา
อ๋อ เจ็บไหมล่ะ
เป็นไอ้เครื่องเครื่องสักบ่แม่น
ไม่แล้วแล้วรอยนี่จะอยู่กับเราตลอดไปไหมอ๋อไม่เอาค่ะน่ะ
ตลอดไป
มีสักน้ำมันไหมล่ะ
มี
เราแบบไม่ให้เห็นน่ะ
เออ
ไม่เอากลัวเจ็บ
เดี๋ยวถามเขาเบิ่งเด้อถามเขาดูว่าเขาไปสักอะไรมา แต่ขายรถดีดีเด้ ตั้งแต่แอมไปสัก
ไม่เอาเรื่องรถไม่เอาเรื่องรถเอาเรื่องความรักได้ไหม
ตั้งแต่แอมไปสักมารู้สึกว่าขายรถโอเคอยู่นะ
อ๋อ
ไม่ใช่คนธรรมดา
เปิดประตูให้ไฟนะเออ
เจ๊แอมคนเล่นของตัว
ไม่เจแล้วแบบไปสักมาเขาห้ามแบบห้ามทำนั่นห้ามทำนี่อะไรอย่างนี้มีไหม
ห้ามด่าผัว
เว้ย
ห้ามปล่อยเพื่อน
ใครตัวบ่มีผัวให้ดา
ห้ามปล่อยเพื่อนผัวก็ห้ามปล่อย
เอาครับว่า
ครับผมโอ้ท่านลงจากรถก็สิได้กินอีกแล้ว
ของหวาน
ไหนขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เออ
อ๋อทางอันนี้ทางอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เปิดแอร์ช่ำๆหน่อยลูกแปะ
อันนี้คือจะอยู่กับเราไปตลอดเลยใช่ไหม
มันก็จะมีจางบ้าง
อ๋อไม่หมายถึงว่าก็ติดเหมือนเราไปสักทั่วไปนะใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ฝ่ามือผมดีครับ
เห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
คนเล่นของด้วย
เจ็บไหมอ่ะ
มันมันก็มันก็ไม่เจ็บเหมือน
มันบางนะหนังตรงเนี้ย
ไม่ใช่หนึ่งสักอ้า
ผู้ชาย
อ่ะเหรอ
หลวงพ่อว่า
บ่แม่ละล่ะบ่แม่ละล่ะข่อยว่า
หลวงพ่อว่ากูเสียวว่าหลวงพ่อเอาอีหลีได้แล้วห้องแบบนั้นเลย
ก็จริงมันก็มันเจ็บเหมือนมีดมีดกรีดเราอะ
อืม
โอ้ย
เหมือนมีดกรีด
โอ้ย
กรีดเนื้อเรา
โอ้ยอย่างนี้เลย
ข่อยก็ย่านข่อยห้องคือย่านนั่นล่ะถือหลวงพ่อยันลงศาลาบัดนี้นี่
โอแมน
งานซักบ่แล้วเด้อ
กำลังอีสักอ้า
แต่ว่าแต่ว่าถ้า
อ้า
ถ้าไปไปซักมา
เจ็บนะ
ไปซักมานี่ไอ้
ก็
เออ
ต้องรักษาของให้อยู่เด้เอิ้น
เออ นั่นแหละ
ห้ามห้ามปล่อยเพื่อนแล้วก็ห้ามด่าผัว
เออ แม่น สิมาดาอ้ายอาอาบ่ได้เด้บาดนี้
เออบ่ได้แล้ว
ข่อยว่าไปซักหรอกข้าสั่น
เออ
เออโพด
พยานเขาบ่ได้ด่า
โพดกับบ่ได้หยังกับบ่ได้จักแนว
ดาได้
อุ้ย
พยายามเอิ้นพยายามเอิ้นเข้าไปซ่ากันน่ะย่างต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่หั่นนะว่าว่า
อยู่
นี่ก็นี่ก็ผิดศีลแล้วต้องไปซัก
ผิดศีลเด้นี่
บ่ได้บ่ได้
เพิ่มอีก
ผิดศีลเด้นี่
บ่ได้คนคือข่อยซักบ่ได้ดอกอีหลี คนคือข่อยซักบ่ได้ดอกข้าสั่น
สาธุหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดบ่นี่
สาธุเด้อกอยอดว่ะ
พากันมากินข้าวพากันในมาวัดน้ำเนาะ
เออเนาะ
โอ้แสดนี่แสดงว่าทำบุญร่วมกันนี่นี่
ทีแรกผมนึกว่าพี่โจจะพาผมมากินลงทาน
แมน มาวัดกันนี่เนาะ
พามากินอยู่วัดเนาะ
ศาลาสี่จ้าโรงทานศาลาสี่กระเพาะปลาจ้า
ว่าบาป
ใครไม่ชอบกระเพาะปลาไปศาลาสามจ้า
ผมเดินลงไปตรงตลาดไอ้ก๋วยเตี๋ยวนั่นว่าไปลงทานไปเลี้ยวบางหนาข่อยก็สั่นเกือบไม่ได้ล้างมือวะ
ก็ไปเว้าจั่งซั้นล่ะ
เออ หลงหลงหลง
หลวงพี่
อ๋อแต่ยูโรปวันนี้ยังมีคนมากินเนาะ
มากินก๋วยเตี๋ยวประมาณสามโลแหละมากินก๋วยเตี๋ยว
หลายกว่านั้นล่ะ
รสชาติเป็นยังไง
แซ่บเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงก๋วย
ไม่ต้องปรุงเลย
กุ้งสด
อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะ
อร่อย โอเคครับ
ไม่ต้องปรุงเลย ไม่ต้องใส่อะไรเลยแล้วไม่ต้องกินนะคะ
มัน โมแมนดอกพันนี้ว่า โอ้ย มากับพ่อผ้ามากินเนี่ยแซ่บๆมาสั่น
อืมแซ่บอีหลีแซ่บอีหลียอมรับเลย
เดี๋ยวพาไปกินเนี่ยแซ่บๆ
ยังไงจะมาหาพ่อแต่ที่อยู่ในวัดนั่นสินะ
เอาจะให้ว่าหลายเทื่อเถอะ
ไอ้เกี้ยนเกี้ยนพามาเกี้ยนพามา
แต่แต่ที่จะให้ดีต้องจอดร้านทุเรียนด้วยนะคะพี่
มีมีร้านทุเรียนแถวนี้ไหมพี่โต้พี่แอมเขาอยากกินทุเรียน
อืม บ่มีดอก บ่บ่บ่เต็มอยู่
ทุเรียนทุเรียน
บ่อืดบ่อยาก
เต็ม
ในซอยเราอ่ะมีแต่ไม่รู้เขา
เต็มใจ
แค่นี้ครับพี่น้องรำคาญแล้วเดี๋ยวนี้
เปิดหรือเปล่า
เต็มใจ
เริ่ม
มัน
เหรอ
บ่ได้บุญแล้วเริ่มบ่ได้บุญแล้ว
ฤดูทุเรียนหรอวะ
เออไม่ในในซอยหอเราน่ะมีไง
โอเคครับ
แต่ว่าไม่รู้เขาเปิด
อันนี้ก็ได้ยังว่ามันบ่มี
จอด
อยากเพื่อน มันอยู่บ่ไก่โรงงานเดโตซอยบ้านนาหนึ่ง
แม่นแม่นกับ
อยากไปหยังซื้อมาหน่วยหนึ่งกัดเจียคำสองคำคุณเอ้ยมันเพิงวิแล้วก็ได้กินกันก็ได้กินอยู่เนี่ย
อืม
เออ
พูดพูดจามีเหตุผลมากกว่านี้
เออ
เอาก็
เหมือนจะกระทบใครหลายคน
เออผู้ซื้อจ้อยเนาะผู้บ่ได้ซื้อปึ้งขึ้นปึ้งขึ้นเนาะ
แต่มันผู้ใดซื้อสิ
เอากินไปรูปเปียกว่าแม่นเงินจากของเสือแม่เนาะ
เออ
อุ้ยแรงอยู่เดียวแรงอยู่เดียว
ยามเขาอยากก็ว่าจะไปกินถ้ามันมันแนวนั้นแนวนี้
เออ
แมนจ้ะ
ก็ให้เฮากินอิ่มก่อนก็จังว่า
คันเจ้าเห็นร้านทุเรียนน่ะ เจ้าเลี้ยวหลบต้อยไปเลยได้เด้อ
ว่าเป็นหยัง
เลี้ยวหลบออกไปเลย
รถขับต่ำเลยก็ได้จ้าขับต่ำไปเลย
ว่าเป็นหยังตาดีอยู่ติ
เออไม่
ร้านทุเรียนบ่เปิด
นี่แบบไฟเหือกสุดท้ายแล้ว。